ทำไม
มาแล้ว
ถึง เลือกที่จะตั้งใน position นี้เหรอครับทำเลห่วยแตกเขาอยากคุยน้ำลาย
ไฟ
โปรดเรียกว่าพันตำรวจเอกนะครับครับ
อันตรายมาก ไหนบอกว่าเป็นทหารแล้วเป็นตำรวจได้ยังไง
เออ
อีดอกนี่ ตายยากจังวะ
คือไอ้แทนมันล้มไปตอนแรก
มึงสิอีดอก
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
คุณจะมาตีให้มันย้อนสอนทำไม
งะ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 งือ อันนี้คือรออะไรเนี่ย
เนี่ยมันขึ้น loading อันเนี้ย
รอรอ host เหรอพี่อ๋อเหรอ
ต้องรอให้พี่บ่วงโหลดเสร็จ
อ่ามันขึ้น loading อยู่ของพี่อะ
ลบวับอ่า
อุ้ยสตาร์ท
เดี๋ยว
มาแล้วใช่ปะอยู่พี่อยู่ใน
ผมสตาร์ทอยู่ผม
พี่อยู่ในเครื่องบินแล้วอ่ะนี่มีใครอยู่ในเครื่องบินยัง
ใช่ อย่ากดอย่ากด skip นะพี่
ข้างๆมีเด็กตัวไหนก็ไม่รู้อ่ะพี่ไม่รู้จักอะมันมานอนซบไหล่พี่ด้วย
นั่นคือลูกพี่นั่นคือลูกพี่ใช่
ใช่เหรอออกไปไอเด็กเปรตใครก็ไม่รู้
อ๋อพี่บ่วงเป็นคนมีลูกแล้วแล้วแล้วคน
ผมอยู่แล้วพี่
โอ้
อื่นเป็นผู้โดยสารคนอื่นโอเคผมเอ่อผู้โดยสารสี่สองโอ้ย
โอ้มันกำลังจะ
โอ้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ตก
โอ้ไม่นะ
เดี๋ยวนะทำไมกูนั่งไม่ได้นั่งคือเป็น first class เนี่ย
เฮ้ยครับอะไร economy ก็ดีแค่ไหนแทนนี่
โอ้ย
ฮัลโหลจ่า จ่าอยู่หรือเปล่าครับ
ดูด้วย
อะไรขึ้นอ่ะเกิดอะไรขึ้น
โอ้ แล้วใครวะน่ะ
ของผม ก็อยู่บนเครื่องบินอยู่เลยอ่ะ
ไอ้ที่นั่นมนุษย์เหรอมนุษย์
อ้าวจบเกมแล้วเหรอแล้วชนะแล้วเหรอ
ยังไอ้เหี้ยเพิ่งเริ่ม
อ๋ออ๋อคือคือ
เฮ้ยไอ้แทนไปทำอะไรตรงนั้นไอ้แทน
ไอแทนที่อะไรไรสัตว์อุ้ยเชี่ย
อ๋อกูเห็นกูเห็นกูเห็นคนป่ามันเอาคนไปถือว่าเมื่อกี้เอาลูกไปนะ
ใช่นั่นนั่นคือนั่นคือลูกของพี่บ่วงพี่
พี่กิมจะ spoil
ไม่พี่พี่ยังอยู่บนเครื่องบินอยู่เลย
เพราะว่าเอ่อ ของพี่น่าจะนานกว่าคนอื่นเนาะ <laughs> ผมไม่รู้
เฮ้ยลูกคนแม่ตื่นมันตั้งออกจากที่เดียวกันหมดเลย
โอ้โห
โยโยโย
แล้วกูเป็นใครเนี่ย
แป๊บนึงแป๊บนึงขอลาสองนาทีรำลึกแป๊บ
ไอชิ้นนี้น่าเหมือนไอ้ไฟเลยว่ะ
อ่าพี่บ่วง ไอ้นี่คือไอ้นี่คือพี่บ่วงพี่เออเอ้ยลบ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 ไว้เออมันติดไอ้แทนมึง
ไปเครื่องบินมันตกแล้ว
มึงก็เดินไปดิเฮีย
เข้าไป พระเจ้าช่วยเหรอ โอ้มีอาหารอยู่ข้างในด้วย
เฮ้ยมีอาหารอยู่ตรงนี้
โอ้พระเจ้าเครื่องบินมันชนแรงมากกับต้นไม้
แดก
อ่าแล้วเอาไงล่ะเอาไงล่ะ
ทะลุเข้าไปเลย
โอ้ว้าวว้าวว้าว
พี่บัวฮะเป็นยังไง
เข้ามากเหรอ
ฮะ เบื่อจริงๆที่ต้องนั่งกับพวก low class
เฮ้ยเรามีกันอยู่แค่นี้เราก็ดูแลกันสิวะ
อือหือ
อย่าใช้กำลัง
low class
ในเครื่องบิน
ผมไม่ได้ตีเขาผมยังไม่ได้เอาอุปกรณ์ออกกันเลย
อย่าใช้กำลังในเครื่องบิน
ทีหลังอ่ะอย่ามานั่นนะพี่อย่ามา
ทำไมคุณใช้
เฮ้ยกูหลบ
อ่ะแล้วคือกู
กำลังแบบนี้คุณแทนนี่
เอาจริง
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยทำไมทำไมหลับเหรอเฮ้ยหลับแล้วไอ้แทนหลับอยู่เหรอ
กินข้าวเหรอเฮีย
ตามระเบียบการของเครื่องบินพี่เวลามีปัญหาเกิดขึ้นใครในนี้เคยเป็นทหารหรือเปล่าครับ
โอ้โหต้องออกตัวก่อนเลยนะครับว่าผมเป็นบอดี้การ์ดที่มากับเครื่องบินลำนี้ครับเป็นตำรวจภาค
อ้าวไหนเก่งจริงหรือเปล่า
จ้าอุ้ยโอ้โหพื้นที่ตรงนี้สวยงามจัง
อุ้ย
เอาขออนุญาตล้างตัว
เห็นพี่ภูมิแล้วแบบ
เอาล่ะขออนุญาตล้างตัวต่อเนื่อง
มีอ่างอาบน้ำที่อื่นปะกูใช้ร่วมกับพวกมึงไม่ได้วะ
โลเอเนจีว่ะ
<laughs> เรื่องมากจังเลยนะครับ
ทำไม
มาแล้ว
ถึงเลือกที่จะตั้งใน position นี้เหรอครับ
กองไฟ
ทำเลห่วยแตกเขาอยากคุยอะไร
เป็นกองไฟต้อนรับเฉยๆนะสามารถทำได้เรื่อยๆครับ
ใช่เราต้องทำกองไฟนะจ่าเพื่อที่เราจะได้รอบกองไฟแล้วคุยกันว่าจะทำยังไงต่อไงจ่า
โอเคงั้นเรา plan กันไหม โอเค
วิ
ร่างกายเราต้องการความอบอุ่น
ทุกคนมีความ เห็นอย่างไร
โอ้ยร้อนไอ้เหี้ย ช่วยกูด้วย
ล้มทำไม
ไอ้เหี้ยร้อนเลยสัตว์
ไอ้แทนติด
นะสร้างกอง
โอเค
โอ้คุณคุณ
ไฟสร้าง shelter
Tanny เขาเป็นดาราเหรอครับผมมากับเที่ยวบินนี้หรือเปล่า
ใช่ครับ
ผมว่าเราควรปรึกษากันก่อนว่าจะไปสร้างผมเห็นด้วยเออคุณนักลาสนะเราอยู่ในที่ที่
รับทราบละ
เอ่อโปรดเรียกว่าพันตำรวจเอกนักลาสครับ
อันตรายมากเลย ไหนบอกว่าเป็นทหารแล้วเป็นตำรวจได้ยังไง
อ่าร้อยตรีนักลาสครับผม
กูว่านะ
รับทราบ
จับดักลาสเนี่ยตรวจเยี่ยวก่อนเลยฮะ
ตัวเหี้ย
<laughs>
เราเราเราฆ่ากวางได้ปะวะ
ไล่ฆ่ากวางแล้วยา
ผมเองผมเก่ง
ไล่ฆ่ากวางแล้วกวางวิ่งหนียา
วิ่งไม่ไหว อะวิ่งไม่ไหว
เหมือนคนป่าเลยครับผม
เอ้า
ต้องหาเนื้อกวางเนื้อเหี้ยมาย่างแล้ว
แปลกใจ
เฮ้ย
โอ้ยเสียง
ที่คุณ
มีตัวเฮ้ย
อะไรอ่ะ
รู้ตัวช้าไปหน่อย
มีตัวมีตัวอะไรอยู่แล้วน่ะ
มีคนป่ามา
ไหนไหน
เนี่ยเนี่ยเนี่ยพี่มาสู้คนป่าอยู่เนี่ยตอนนี้
ได้ยินเสียงจากข้างหลังว่าอะ
เฮ้ยคนป่ามันวิ่งหนีไปแล้วอ่ะ
เฮ้ย
โอ้โห
ไอ้แจงขึ้นมาพี่บอล
ไหนพี่
เราต้องอยู่ใกล้ไฟเราต้องอยู่ใกล้ไฟเนี่ยตัวเนี้ย
เฮ้ยมันอยู่นี่มันอยู่นี่มันอยู่นี่
เฮ
พี่เอามาหน่อย้
ย เอามากินพี่เอามากินเอามาแดก
มันมาแค่ตัวเดียวเหรอ
โอ๊ยอยากเป็นเหี้ยอะไร
ขโมยบอย
เออมึงกล้าเหรอ เอาปะล่ะ
เดียวที่พวกเรามีก็คือสั่งง่ายมากครับ
เอาปะล่ะ
ตูดเรื่องผม
ผม
เออเอาปะเอาปะล่ะ
เหลือน้อยเรื่องผมเหลือน้อยนะช่วยด้วยครับ
จะตายแล้วจะตายแล้วอ๋อ
ผมก็เลยตายมันโจมตีแรง
เอาปะล่ะ
แล้วมอนเหลือไม่ถึง
มาก
โอ้
ครึ่งเลยอ่ะ
เอามากินเอา
กลวิธีในการต่อสู้
เออ โอ้ยชิค
ทำอย่างนี้ครับเรียกว่าเป็นการ
อืม
เป็นการบล็อก
ใช้
โอ้โห
สามเหลี่ยมบริล่ากินแล้วเป็นสามเหลี่ยม
เอาหน่อยเว้ย
ใช้ข้อมือใช้ข้อมือขยับขึ้นมา
สวยมากสวยมาก
อย่างนั้นนะครับดี
ทีนี้ก็
โอ้
นี่ก็ตัด
ดีมาก
โอเค
ไปอุ้มมาเลยเหรอโอ้ยแทนโหดจัดอ่ะ
สอนการต่อสู้
เอ
อย่าง
เฮ้ย
อ
นี้ครับ
พี่กูยังไม่ทันเอาเอาขามากินเลย้
โอ ยคืออะไรอ่ะมองไม่เห็นอ่ะ
เอา ไปไหนแล้ววะ
โอ้ยมันหลอนไปหมดเลย
เอาที่ศพคนป่าหาย
ไอ้แทนเอาไอ้แทนมันทิ้ง
หัวกวางเหรอเนี่ย
มันตายไปแล้วเหรอ
ศพไปไหนแล้วมันกินได้มันของมีค่า
เอา ไม่ไม่มันอยู่ในน้ำไอ้เหี้ยตกน้ำศพคนป่าตกน้ำ
โอ้ยแล้วมันเริ่มมืดแล้วนะ
ไปเก็บครับลงไปเก็บเลยคุณ Tanny ลงไป
ฮะ
บาโววัน
ครับ
มันเก็บไม่ได้เบ้
วันวันได้ยินหรือเปล่าเปลี่ยน
คุณไม่ทำอาหารให้เพื่อนอย่างนั้นเหรอ
อ้าว
มึงดับไฟทำเหี้ยอะไรเนี่ยไอ้
เอา
อ้าว
แท้
ฮัลโหล
ไอ้แท้เอาแทนดับไฟเหรอมึงดับไฟ
ไฟดับแล้วไฟดับแล้วช่วยด้วย
ไอ้แท้มาดับไฟแทน
ดับไฟดับไฟ
เชี่ย
ไปดับแล้วไปดับแล้ว
ได้ได้เอาเฮีย
ได้กูไหมฮัลโหล
อ้าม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 อย่าตื่นตระหนกครับผมให้กดช่อง
โอ้ย
ว่าจะมีศัตรูว่าจะมีศัตรู
inventory แล้วเอาไฟ
ผมหิวนะผมหิวนะ
เอาไฟแช็กขึ้นมาถือครับอย่าตื่นตระหนก
กระต่ายมันว่องไว
พี่ผมหิว
มันฉับพลัน
ขออาหารด้วยกูอะไรจะตายแล้ว อ้า
ไม่ถูก
อ้า
อ่า
แล้วไปยืนกับกองไฟทำไมล่ะแทนนี่
ช่วยกูด้วย
เฮ้ยน้ำมันลงได้ไงวะนะ
เออ เอออีกอย่างหนึ่ง
โอ้ย ช่วยด้วยช่วยด้วยคนป่ามาช่วยกูด้วย
โอ้ยความ ยายคนป่า
ไอ้แทนเจอคนป่าไอ้คนป่ามันปีนขึ้น
โอ้ยเขาปีนต้นไม้เขาปีน
ไอ้
ต้นไม้
ต้นไม้
เหี้ย
มันปีนขึ้นต้นไม้ ทำ
เฮ้ย
เอาเราเรา
ไงอ่ะ
น่ากลัวจัดอ่ะ
ไปสำรวจกันต่อพี่เรา
เอ้ยมันมันกระโดด
เนี่ยเนี่ยลงมาแล้วลงมาอ้าว
มันกระโดดไปอีก
ใช่พี่ใช่
ได้ไหนวะ
การที่คนป่าปีนต้นไม้เราต้องตัดต้นไม้
นี่ นี่
อ้าว
มันดูแปลกดี
อ้าวเจ็บอ้าว
ฟันมันร่วงอ่ะ
<laughs>
คนป่าฟันมันร่วง
อ้าว อ้าว
เฮ้ยมันอยู่นี่
เก็บฟันมันมาเอ้ยมีคนป่าสองตัวมันมีคนป่าสองตัว
เออ
มันตกดาวว่าซิลิโคนเบี้ยวเลยอ่ะจัดการมัน
แล้วเอาหน่อย
ไม่มีใครคิดจะไปช่วย
โอ้โหไม่มีใครช่วยมันเลยอ่ะหนึ่งวีสองอ่ะ
นางว่านเลยเหรอ
โอ้สู้สู้ ไม่เราพี่ต้องไปดูก่อนว่ามันกินได้หรือเปล่า
พี่ฟุกพี่ฟุกกางแคมป์เหรอ
อย่างเช่นว่าถ้ามันขึ้นไป
ไม่ต้องกดกินก่อน
พี่ผมกินเห็ดพิษอ่ะแล้วทำไงอ่ะ
ก็อย่างโง่กินอีกไง
อ๋อ
นี่แหละพี่เราทหารพวกเรา
เราตั้งแคมป์ตรงนี้เหรอ
ใช่แล้วองค์ชาย
ผมอยู่บนเรือแล้วเราพร้อมที่จะกลับบ้านได้แล้วทุกคน
อยู่ที่วังคงจะลำบากหน่อยนะตอนนี้อยู่เยี่ยงคนป่าแล้วก็อย่าติดสบายมากแล้วกันนะคุณชาย
แค่นี้เหรอ อ๋อกินไม่ได้
อันนี้คืออะไรอ่ะ
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นจาก
ทวินเบอร์รี่
อ๋อ
ไอพี่กำลังมาพี่กำลังวิ่งมาอยู่
สินะ เป็นพิษมันเป็นพิษ
ไปทำอะไรได้อ่ะ
ต้นไม้ดอกสีแดงกินแล้วกากเลือด บ้านอยู่นี่บ้านอยู่นี่เราเราขยับมาได้
แต่ว่ามันไม่มีแหล่งน้ำนะตรงเนี้ย
คือเป็นแบบว่า แลนด์มาร์คมินาทิลิสนะพี่แหล่งน้ำเราสามารถสร้างได้ ด้วย
อ๋อเฮ้ยมันมีหัวคนอย่างเงี้ย
กระดองเต่าพี่ พี่ไปฆ่าเต่าไม่ใช่เหรอ
ข้าเต่ามาพี่เอาเนื้อลงให้อยู่
แล้วใครเอาที่
แล้วทำไงวะใส่เนื้อไงวะ
อ้าวกูเคลียร์ของไง
โคตรโคตรโคตร metal เลยสัสไอ้
กูจะเคลียร์หัวกะโหลก
เหี้ยนี่แม่งคือกองไฟที่ metal ที่สุดที่กูเคย
มันมันลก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 กระเป๋ากู
เฮ้ยมามาเนื้อเนื้อมันจะไหม้ได้เลยเว้ย
เอาเนี่ย
เฮ้ยมันเผาเงินได้ด้วยอ่ะ
เนื้อมีติดพิษอะ
เฮ้ยรีบกินก่อนไหมนะถ้าไม่ถ้าไม่แล้วมันหายไปเลยนะถ้าไม่เนื้อมันแบบปุ๊บหายไปเลย
อ้า ไอ้เหี้ยร้อนเหี้ยเอาน้ำหน่อยอ้าไอ้เหี้ยช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยเพื่อนเราตายแล้ว
แล้วเอาเนื้อไงวะ
อะไรถึงจะหายหนาวผมมายืนอยู่รอบกองไฟแล้วก็ยังไม่หายหนาวเลย
ใครมันไปใคร
<laughs>
เฮ้ยมันยืนดูเราอยู่ข้างหลังพี่กิ๊ฟ
มันชอบแบบส่ง
พี่กิ๊ฟข้างหลัง
มันจ้องมันจ้องจะเล่นคุณมันจ้องจะเล่นคุณมัน
เฮ้ยพี่ระวังนะระวังนะ ไอ ไอ
มันขึ้น
อ้าว
ไอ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 
ต้นไม้ไปแล้ว
เฮ้ยมีมีทำไม
ไอตัว ไอตัวไอตัวนั้นอันตรายมาก
มันกรีดเรา อ้าว
ไอผมจะบอกนะว่าไอตัวนั้นอันตรายมากสำหรับคนที่อยู่ใน Facebook นะมัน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 จิ๋มโหดนะพี่คือระวังระวัง
อาเชียหายละ
ใช่เหรอ
ใช่ตายใช่ใช่
เดี๋ยวข้าเดี๋ยวว่านข้าให้ว่านไม่ได้ stream มาเดี๋ยวว่านเป็นคนไอ้นี่เอง
โอ้ย
เก่งมากไอ้
ว่านเป็นผู้เสีย
เว้ยเว้ย
ว่าน
สละเอง
เว้ย
อยู่ไหนแล้ววะ
ก็มาที่บ้าน
โอ้ยไอ้เหี้ย
เหี้ยนมใหญ่มากนมใหญ่มาก
ผมโดนตี
เดี๋ยวกูฆ่าเองเดี๋ยวกูฆ่าเอง
ไม่แป๊บนึงนะไอ้เหี้ย
มาโดนนมมาทุบหัวผมครับ
กูไม่ได้ stream อยู่ไหนแล้ววะจอดำจะตายแล้ว
เฮ้ยมันยังไม่ตายอีก
ไม่แต่ว่าตีตีให้เลือดมันบังหัวนมแล้วพี่พี่สบายใจได้
เออมันตายแล้วมันตายแล้ว
สุดยอด
มันตายแล้ว
คุณและคุณเท่านั้น พี่ไปฟันที่บูมทำไม
เจออะไรพี่ จ้า แข็งใจเอาไว้ ลุกขึ้นมา คุณทำอะไรครับคุณทากูส
โอ้จ้องจะเล่นผมครับ
มันจะฆ่าผม
ไอ้เจ้าโอ้ไอ้คนป่า
แล้วอาจารย์หายไปไหนช่วยอาจารย์ไปเลยเหรอเอาอยู่ดิ
ไอ้ไอ้แทนคนป่าคนนี้มันมันมันแรงมากมึงมัน มันตบหน้ากูอ้าว
ทำไมวะ
มันเฟียสจัดอะมันเฟียสจัดเลยอะ
เออมึง
เนี่ยมันอ้าว
ตบให้มันรู้ไปดิว่าว่าใครเป็นชะนีที่เก่งที่สุดในป่านี้
เออกูสกอยเก่านะเว้ยเฮียอยู่ไหนวะ
เฮ้ยมันตามมาอยู่
เออ
เจอกูหน่อยดิถ้ามึงมีผมนะกูเอามือสอดไปในผมมึงแล้วนี่มึงไม่มีไง
มันตามมาอยู่ ตายช่วยด้วยกูตายอ้อ
ไอ้กองไฟนี่มันย่างอาหารไม่ได้เหรอครับ ว้าวว้าว
กองไฟ
เช่
ย่างได้ดิพี่
เฮ้ย อะไรพี่
ร้อนร้อน
ไม่หนาวก็ร้อนให้ตายเถอะมีอยู่สองอย่าง
เออ
อีดอกนี่ตายยากจังวะ
คือไอ้แทนมันล้มไปตอนแรก
มึงสิอีดอก
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูด่าผีไหมล่ะ
มันร่วงมันร่วง
อ๋อเหรออ๋อเหรอ
เออกูไม่ได้ด่ามึงไหมเพื่อน
แป๊บนึงนะไอไอหัวหัวฉลามนี่คือไปไหนแล้ววะ
เอาศพ เฮ้ยเฮียกูโดนไอ้เจ้า
เอาไปทำอะไรไว้
อ้าว
ล่วงอีกแล้ว
เอ้ยเดินเหยียบไฟไม่ได้เลย คือแบบอ้าว
ล่วงอีกแล้ว
มันฟื้นขึ้นมาอยู่บนไฟอ่ะ
เยี่ยว่านเดินออกมาจากกองไฟเดี๋ยวนี้
ว่าจะเรียกวิ่งวิ่งโทษทีแบบมันน่าจะมีไฟในตัวไอ้แทนกูรู้สาเหตุแล้วไอ้เหี้ย
แล้วแจนเอาเอาเครื่องนี้ไปกระทุบ
รู้ก็เฮียแล้วมันดันไม่ได้สัตว์
ไม่เมื่อกี้มึงดันมึงยังดันศพได้เลยเนี่ยมันดันไม่ได้ก็เหี้ยแล้วมึงดูตัวพี่บ่วงดิ
กูเพิ่งใช้ดันเองไอ้เฮีย วู
มันมีอาวุธอะไรที่ดีกว่าด้วยไอ้แทนไอ้เด็กเบด
้ เฮ้ยเฮ้ย
อันนี้เราทำบ้านทีเฮาไว้ด้วยเหรอเนี่ย
ทำได้มันทำได้หลายอย่างผมจะบอกให้ว่าที่ผมมาตรงเนี้ยมันมีสาเหตุว่าทำไมต้องเป็นตรงนี้นะพี่
ไอ้สัตว์ ไอ้สัตว์
เฮ้ยตัวนี้มันไททันวิปริต
เอามาหน่อยเอ้ยเชี่ยผม
ว่าจะได้
ผมจะบินพี่ถ้าเกิดผมฆ่าตัวนี้ ไอ้ว่านจัดการเร็ว
กูกูเลื่อนเหลือศูนย์
จะตายแล้วจะตายแล้ว
ไอ้เชี่ยมันทำลายบ้านกูไอ้เหี้ย อย่า อย่าทำลายบ้านกูไอ้เหี้ย อ้า โอ้ผมสร้างนี้ดีกว่า
แถวๆนี้แหละ จะกลัว
โอ้เชี่ยแล้วคือกว่าจะเก็บไม้ครบแม่งโคตรนานเลย โอ้ยเชี่ยสร้างเสร็จแล้ว อย่า อย่าทำลายบ้านกูไอ้เหี้ย
บ้านพังเฉยเลย
ช่วยกูด้วย
โอ้ยโหดจัง
โอ้โห
ไอ้แพนตายด้วยเหรอ
เออมันทำลายบ้านกูอ่ะ
มันวิ่งไวมากอ่ะ
คุณจะมาตีให้มันย้อนสอนทำไม
ไม่รู้อะไรพี่
ว่าถือว่าเกิดอะไรขึ้นครับ
มีอะไรค่อยๆพูดพี่
ช่วยผมด้วยอันนี้ไม่ยอมชุบผม
วอหนึ่งเรียกว่าสอง
กูยังโอเคหรือเปล่า
โอ้ย ช่วยนี่ก็หาว่านั่น
โอ้ ผม ผมตัดต้นไม้มากว่ายี่สิบปีไม่เป็นอะไรเปรตนี่มาช่วยแป๊บเดียวต้นไม้หล่นทับผมเลยครับ
แล้วใครมันเอารถเข็นกูไปวะเนี่ยไอ้สัตว์เอ้ย เอารถเข็นมาชิวานยังนั่นใส่ไม่เต็มเลย
เริ่มเปิดเวลา
โอ้
เริ่มต้นมาตั้งแต่น้องพบเขา เจ้าทายอุ่นในความเป็นเรา